สบายดีทุกคนข่อยลีเดอร์อน,นันมาจากทีมกอลทีมทมือน,นี่เขจะมาสอนวิธีอ่านกราฟหรือว่าแทงเทียนต่างๆเนาะก่อนอื่นมุดอาจะมาเบิร์กพื้นฐานโค้งกราฟหรือว่าแทงเทียนก่อนเนาะแทงเทียนนี่อาจะมาเบิ่งกราฟแทงสีเขียวก่อนแทงตัวน,นี้เนาะ แทงตัวนี้มันสื่อเห็นเึิงแห่งซื้อเนาะสีเขียวหรือว่าแทงสีเขียวมันสื่อเห็นแท่งซื้อที่เขามาเนาะซึ่งแทงตัวนี้มันจะมีราคาเปิดอยู่ลุมและราคาปิดอยู่เทิงอ่าซ,ซึ่งว่าราคาเปิดเนาะอยู่ทางลุมและราคาปิดอยู่เทิงบอกง่ายงว่ากราฟจะแลนแต่ลุมขึ้นเทิงเนาะเขาเจะเอื่อนว่าแห่งซื้อ แล้วก็มีสาเทียนเนาะมันจะมีสาเทียนสาเทียนอยูน่นี่แล้วก็อยู่นี่สาเทียนมันกระสื่อเห็นถึงราคาทีก่อนหน้านั้นหรือว่าราคาทีจะไปถึงเนาะราคาทีไปถึงราคาที่มันไปถึงหรืออาจจะเป็นราคาตามสุดที่มันไปถึงแล้วก็ราคาสูงสุดเนาะ ราคาสูงสุดที่มันไปเทิงเนาะ,ะราคาสูงสุดนี่แม่ราคาสูงสุดที่อยู่ทางเทิงน,นี่แม่ราคาตามสุดอยู่ทางลูมเนาะอะ,อะ,อะเดี๋ยวเข้ามาเบิงแทงเทียนสีแดงเนาะแทงเทียนสีแดงนี่อะแทงเทียนสีแดงเม่กระสือเห็นถึงแหงคายเนาะแหงคายที่มีลายกว่าแหงสือซึ่งราคาเปิดจะอยู่ทางเทิง rir. และราคาปิดจะอยู่ทางลุมเอา,อาง่ไงว่าราคาเปิดด้วว่าแห้งคายนี้มันจะแลนแต่เทิงลงลุ่มเนาะอ่ามันจะแลนแต่เทิ่งลงลุ่มนี้มันจะแลนมานี่เออเซิงว่าอ่ามันจะมีสเทียนคือกันสเทียนมันกับเสือเ็นถึงราคาตามสุดและราคาทูงสุดของการาฟเนาะอ่า ็คือกราฟแทงสีเขียวเลยครับไส่เทียนใส่เทียนนะ,ะกราฟสีแดงนี่นะแทงเทียนสีแดงเจอมาแทงเทียนสีแดงกันเลยเนาะมันก็ซื้อเห็นเทิงแห้งคลายหรือว่าแหงา้งคลายนิยามของแห้งคลายเลยแต่แทงสีเขียวก็คือนิยามของแห้งซื้อเนาะเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งนิยามของกราฟกันเลยอ่ะนี่ก็คือกราฟมันซื้อเอ่อมันมีซื้อว่าแฮมเมอรนะ์เนาะ กราฟแฮมืมอนี่นิยามเลยลักษณะเป็นแท่งบอดีสันๆนเนาะแต่มีสาเทียนสาเทียนคือไงสาเทียนก็คือตัวนี้นี่คือสาเทียนอ่านี่แมนสาเทียนเนาะอ่ะสเทียนเงาเป็น,นอย่างน้อยทรงเทาเงากลาว,วาแทงเทียนตัวนี้ก็คือว่านี่เนาะจะแต้มเพิเ่งเลยว่า แล้วก็ตัวนี้ฮะมาทาเปียบเทียบใส่ตัวนี้เส้นอ่าใส่เทียนแต่ย่ากลัวเนาะทาเปียบเทียบใส่ก็คือใส่เทียนแต่ย่ากลัวแทงเทียนนี่เนาะอ่ามันจะบอกว่าเออเกิดมีแนวโน้มข้าลงดังนั้นการเกิดแบบนี้มันบวกถึงแหงคายในส,วง,ว,ในสวงแล้วในสวงแหลกๆนี่มันเบิดไป และมันมีแหงสื่อเขามาโอกาสที่มันจะเป็นเทีนคาขืนหรือว่าโอกาสที่มันจะปรับตัวขืนมันมีเพราะว่าอ่าช่วงแหลกเนาะสมมุติว่ามันราคาเปิดมันจะอยู่บนกลางนี้เนาะอ่าแล้วก็มีช่วงแหลกมันมีแหงคายนี่พยายามพักกันราคาลงนี่พยายามพักกันราคาลงนี่มาหดนี่มาจุดนี้มันเด้งขืนนี่อ่ามันเด้งขึืนส้วงท่ายแล้วก็มันมาปิดจุดนี้ ดังนั้นแทงนี้มันมีแหงสื่อลายกลัวหรือว่าแหงสื่อเข้ามาปฏิเสธแทงคายในส่วนถ่ายเนาะนจะเกิดมีแนวโนมเนาะแนวโนมค่าขึ้นลายกลัวเนาะมีโอกาสกักบโตขึ้นอ่ามาเบิงแทงตัวไปกันเลยเอามาเบิงแทงตัวไปกันเลยเนาะก็คือว่ามันว่าเฮงกิงแมนหูแบบนี้อ่ะหูแบบสองหูแบบนี้แทงเทียนจะมี หางจะมีหางเนาะขายคือกับตัวนั่นเลยขายคือกับตัวทั้งเถิงเลยนี่ขายคือกับตัวทั้งเถงแต่เขาจะมาเบิง้งสีแดงเนาะเราจะมาเบิ้งสีแดงแสงเทินสีแดงมันกระืือเห็นเถึงเ่งขายคือกันแต่ราคาเปิดมันจะอยู่เถิงสุดเลยนี่ราคาเปิดจะอยู่แถวนี้เลยเบิ้งกาบลงมาเนาะกาฟลงมามันมีห่งขายพยายามผลักราคาลงนี้อ่า แหงขายลงมานี่แต่เกิดมีแห้งสื่อดันขึ้นไปแต่จะปิดจะปิดเปิดแทงเลยมันจะปิดจะเพียงแต่ทนนี่เนาะแหงขายนี่ดังนั้นแทงนี้แทงสีแดงนี้มันสื่อเห็นถึงแห้งสื่อที่เขามาแต่ปิดราคาแห้งขายบดได้ดังนั้นเขาจะสื่อเห็นถึงมแนวโน้มแห้งสื่อที่มมดลงเนาะบ่กเอกถึงมันจะเป็นเทียนคาลุ เป็นแถงสีแดงนี่เนาะเป็นแถงสีแดงนี่บ่งบอกถึงแห่งสื่อที่กําลังจะเบิดไปเพราะว่าแห่งสื่อปฏิิสธราคาบ่รด้แล้วแห่งสื่อที่เบิดไปและมันมีแห่งคายแห่งคายที่มีความแข็งแห่งแต่นั้นแทงง่อไปมันก็อาจจะมีซิ์ที่จะเป็นแทงสีแดงได้เนาะแทงตัวนี้แทงสีเขี้วนี่เฮาอธิบายไปแล้วเนาะข้างถิงนี้เคเดี๋ยวฮามาเบิ่งแทงต่อไปกันเลย แทงนี้จะเป็น inverse hammer นะเอ่อเป็นแทงเทียนที่มีบอดีสันมันปะแต่ห้างทั้งทึงเงย,ยวเลยมีราคาปิดต่ำเกิดมีแนวโนมขาลงใส่เทียน,นทัยนย้งทิงเงยวบ่งบอกถึงการที่เริ่มมีแห้งสื่อกับเข้ามาอาจจะเปลีนน่ยนแนวโนมหรือเปลี่ยนเป็นเทียนขาขึ้นอ่าแทงตัวนี้เนาะอย่าบอกเลยว่านี่แทงตัวนี้ มันจะเป็นแบบแทงอาจจะเป็นแบบแทงที่กับตูเนาะอาจจะปรงบอกถึงการกับตู้ของเทนก็คือว่านี่ราคาเปิดมันอยู่จุดนี้เนาะแต่มันมีเฮงสือพักดันราคาขึ้นแต่กับปฏิสธลลงคืนนปิดเป็นแทงแบบนี้แต่ปิดเป็นแบบแทงที่ปิดเป็นแทงที่แบบว่ามีส่วนน้อยมีน้อยกว่าห้างะนะ มันมีซีดที่จะกลับตัวเป็นทนีนคาขืนหรือว่ามันบ่งบอกถึงตัวนี้มันจะบ่งบอกถึงแหงสื่อที่พยายามพักด้านราคาขืนหรือแหงสื่อที่พยายามเขามาในส่วงนี้เนะี่ยมันอยากโตสูงกับแหงคายเนาะดังนั้นแข่งต่อไปมันมีซิ์ที่จะโอบเคียวหรือว่ามันจะเป็นทนีนคาขืนเนาะมันซื้อแนวน้นเนาะอ่าแนทนก็ถือว่า พอเขาใจอยู่นเนาะโมาเบิงแทงนี้เนาะเดี๋ยวเฮามาเบิงตัวนี้เนาะตัวนี้ตัวนี้เฮาเฮาอธิบายลักษณะไปแล้วและตัวนี้เนาะตัวนี้แมนราคาตัวนี้มันปิดต่ำแล้วราคาตัวนี้มันปิดตำ่ำมันมันต้องบ่งบอกเึงว่าแฮ่งสื้อพยายามไปภาคดานราคาขึ้นต่อไปแต่มีแหงคายเข้ามาเนาะจนกดดันราคาลง มาปิดตาําซึ่งเป็นสัญญาณเตือนถึงการเปลี่ยนทิศอ่ะก็คือว่าทาแทงนี้ทาแทงสีเขียวนี่ทาแทงสีเคียวน,ยวนี่มันขึ้นไปแล้วเนาะมันมีหน้าหนุ่มขึ้นไปแล้วแล้วก็แ,กแห,ห้งคายพักดัราคาลงจนมาปิดหอนนี้มันจะบ่งบอกให้มันจะบ่งบอกถึงว่าแหง้งคายนี่พยายามเขามาต่อสูอีกดังนั้นโอกาสที่มันจะกลับตัวหรือว่าเนาะ กราฟมันขึ้นไปลายแทงลายแทงลายแทง,งเนาะโอกาสที่มันจะกลับโตมันมีสูงก็คือว่าทาเห็นแทงตัวนี้เนาะเป็นเทนคาขึ้นมันมีโอกาสที่จะกลับโตเป็นไซเบร Bell, หรือเทนคาลงได้เลยแทงตัวไปมันก็มีสีที่จะเป็นสีแดงเนาะอ่าแทงตัวไปมีสีที่จะเป็นสีแดงได้เลยแทงตัวนี้เข้ากับอธิบายเลยเนาะขางทึงนี้เนาะนมันบ่งบอกถึงอย่างเข้ากับอธิบายไปแล้วเนาะอะ่า ต่ามันอยู่ในส่วงไซเว่เนาะทาทาแทงอ่าทาแทงสีแดงเนาะแทงสีแดงตัวนี้มันอยู่ในส่วงไซเว่มันมีแนวโนมที่จะมีที่จะออกเคียวลลยกลัวแต่ทาตัวนี้มันอยู่ในส,วใส่วงไซเว่มันจะมีโอกาสที่จะออกแดงลลยกลัวเนาะอ่ามาเบิ่งต่อไปเลยอ่าเบิ่งต่อไปเลย นี่จะเมนแทงโดจีเนาะแทงโดจิอ่าแทงโดจีก็คือราคาเปิดและราคาปิดสาคกันยูทีว่ามันจะโอเป็นสีแดงหรือสีเขียวจะตีความหมายได้ว่าแทงโดจีสีเขียวนี่ขอจะตีความหมายว่ามีแห้งสื่อเขามาและแห้งคลายเขามาโตสูงกันด้นเหตุให้เกิดเป็นการปิดราคาเนาะปิดราคา U จุดที่มีการาราคาเปิดและราคาปิดคือกันมันอาจจะเป็นมิดสีขาวแต่โบเมนแทงสีขาวมันอาจจะเป็นสีเขียวบอหรือว่าสีแดงบอแต่ตัวนี้มันเป็นแทงสีเขียวเนาะดังนั้นแทงโดจีใดทีเป็นสีใดมันจะมีแห้งคลองตัวนั้นเขามาก็คือเซนว่าแทงโดจีหนี y, มันโอกเคียวเนาะ แทงจีตัวนี้มันออกเขียวดังนั้นแทงต่อไปเรื่อว่าโอกาสทางหนามันมีแห้งสื่อเข้ามาหรือว่ามันอาจจะเป็นเชนเนาะอ่ามันอาจจะเป็นเชนเนาะถ่ายอยู่ในส่วน่าลูกมีถ่ายอยู่ในส่วน่าลุงมันอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตูวขืนเป็นเชนเนาะอ่าถ้าเห็นแบบแทงดดจีแบบนี้ก็ซื้อได้เลยว่ามันมีแห้งสื่อเข้ามา โตสูงคับแทงคายและแห้งคายมันแผ่วเบาบางลงไปแล้วเนาะแทงนี้เนาะ,ะแทงนี้จะเป็นแทงสีแดงแงทงสีแดงเนาะแงทงนี้จะเป็นแทงสีแดงเนาะแงทงสีแดงก็คือสีแดงโดจิเนาะบิลลิสโดจิเนาะมันจะบอกว่าบิลลิสโดจิการก้มกันขามกับแทงสีนั่นเลยแทงสีแค่เลยแทงนี้นะ ถามีแนวหนุ่มเป็นค่าขืนมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนทีมเป็นคาลงเนาะก็คือว่ามีงามของมันคือ้ามันเป็นรุดจีแบบนี้มันซื่อเห็นถึงการที่จะกลับมาเป็นทีมคาลงมีลายและแห่งซื่อในภายภาคหนามันโกมีลายเสียนกันดังนั้นแทงนี้มันก็ซื้อเห็นถึงคนที่เขามาคายเนาะมันต่อสู้กับแห่งซื่อแดงนี่มันสนะเนาะมันสนะมันปิดเป็นสีแดง ดังนั้นแนวโน้มที่มันจะเปลี่ยนเป็นเชนขาลงอ่าสมมติว่ามันขึ้นดีๆและมันเกิดเป็นแทงดจดีแบบนี้มันก็นมีสีที่จะลงได้อ่าแบบนี้เนาะจะซื้อแบบนี้โอเคก็ถือว่าอ่าเบิรไปเนาะการที่เฮาอ่านกราฟแบบขาวๆเนาะก็ว่ามาทุกคนคงจะเข้าใจเนาะแต่ก็ถทาน่านได้ทียังบ่ทันเข้าใจกั สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เด้อสามารถสอบถทามเพิ่มเติมได้ที่ทางเฟซบุ๊กเนาะ,ะภายที่อยากจะเทรด f t t ีก็สามารถทักหาคนได้เดี๋ยวจะผมแชรประสบการณ์และวิธีการเชรดให้เบิ้งเลยเนาะโอเคอ่ขอขอบใจ